ไม่มึงชนกล้องไอ้สัตว์ มึงเดินชนกล้องอ่ะ โอเคเอาไปเลย อันนี้คือ เชฟกระทะหม้อดำ
โอ้ยอะไรสวัสดีครับ
เชฟอะไรฮะ
เก็บอะไรดี
เชฟหม้อดำ
เก็บอะไร อยู่ในครัวอะไรเนี่ยครัวอะไร
ครัวซกมก อ่ะทำอะไรวันนี้ทำอะไร
วันนี้จะมาทำข้าว นี่ทำเมนู เห็นแต่ข้างหลังพอไม่มีสปอนเซอร์ มาม่า
โอเค
ผัดมาม่า
ไปเสียเวลากูมาเนี่ย
ไม่เจอ หม้อ แรกล้างหม้อ
โอเคล้างหม้อ
ล้างหม้อ
แล้วไงต่อ
ล้างหม้อ เอาล้างหม้อ
เอามึงไปไหนเนี่ย มึงเดินอ้อมทำไมมึงเดินมาตรงนี้ก็ได้
เอาน้ำ
โอเค
เอาน้ำใส่หม้อ
ไม่มีน้ำเหรอ
กูเสียคอ
เอาไม่เอากางเกงมัดติดคอว่ะ
นี
เชือกอะเชือกมัดคอเนี่ย
่
เนี่ยเท่ ลงช่องใครวะ
ช่อง JSC Gamer
ช่องกูอะไรอีกแล้วเหรอเอามา มึงแขกรับเชิญช่องกูบ่อยไปปะเนี่ย ฮะ มึงมาทุกคลิปเลยนะ
มา
เวลามีคลิปถ่ายอย่างนี้นี่มาทุกคลิป ขั้นตอนที่หนึ่ง
ตั้งเลย
ดูการยกน้ำ โอ้โหขี้มือ
เดี๋ยวมือลื่นเอาใหม่ เททิ้งไป
เปียกหมด หมดแล้วเชี่ยบ้านเปียกหมดแล้ว
มีทะเลาะเก็บเลย
สม แทนที่มึงจะเอาตั้งไว้ตรงนี้แล้วก็เทง่ายๆ
นั่นลาลาใส่น้ำประมาณไหนดี
มึงต้มมาม่าแค่2 ซองมึงไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ เดี๋ยวน้ำไม่เดือดเสียเวลามากิน อ่ะเร็วๆเร็วให้ไวจะบ่ายแล้วกูจะเข้างาน ดูรองเท้ากูนี่ ตามชิบหาย อ่ะจุดไฟดิฮะ ไหนจุดไฟกันยังไง
งอโอ้ย
อะไร คือการจุดไฟของช่องกระโปก
เฮ้ยระเบิดตายห่า
เหม็นมาถึงนี่เลยชิบหายกลิ่นแก๊ส
จุดมันจะบุบเลยอ่ะโอ้เลือดแน่ๆเลย
ลีลากูตัดคลิปรอแล้วกัน
เราต้องมี ถ่ายยัง
take โอเค
ถ่ายยัง
take take แล้ว take หนึ่ง
อยู่กับครัวอะไรนะ
ครัวซกมก
ครัวซกมกอีกแล้วนะครับ
คนก็ซกมกเดี๋ยวว่าแต่ครัวเลย
มันร้อนอากาศเลย
เอา เร็วๆทำอะไรก็ทำ
วันนี้ก็จะทำ มาม่า เขาไม่ได้จ่ายนะครับแต่ก็ต้องโชว์กินอ่ะ
เพื่ออะไร ไลฟ์เข้าอีกแล้ว
ก็ไม่มีอะไรทำอ่ะ หิวข้าวไม่มีข้าวกิน แก๊สติดแล้วนะปล่อย
แค่ที่จุดแก๊สมึงก็ซกมกแล้วดูดิ
แก๊สติดหนึ่ง
นี่อะไรเนี่ย
ฮะคราบน้ำมันครับน้ำมัน ก็ตั้งชื่อครัวซกมกไงตอนแรกพี่เทไปหลายรอบ
เพราะว่าจุดแก๊สไม่ติด
นะครับแล้วก็มา ที่แก๊สไม่ติดครับผม
ปั๊บปั๊บปั๊บทำอ่ะ ยังไงต่อ
เราจะน้ำมันเดือด
ใส่มาม่าเลยก็ได้
แค่มาม่าแค่เลย เอาไปด้วยเราไปด้วย
อ๋อ ซกมกไม่พอซุ่มซ่ามอีก เพื่อ
ฮะ ลำได้เก่ง
อ้าวไลฟ์กูเข้าตลอดเลยเว้ย จุดแก๊สนั่นเหรอ อร่อยไหม
เอามา
อร่อยไหม หาของเงี้ยครับช็อตนี้ ที่ต้องให้กูมานั่งถ่ายให้โอ้ชีวิต กูทำเกมอยู่ดีๆแท้ๆต้องมานั่งถ่ายคลิปอะไรก็ไม่รู้ ถ่ายพอต้องมานั่งตัดคลิปให้อีกชิบหาย อ่ะเอากระทะไปไล่ตีคนจะได้ที่หนึ่ง คนละเกม
ได้ไหมเนี่ย นี่หรอกกระทะ อะไรไม่รู้เราจะไม่พูดนะครับ มันเคลือบมาจากหินอ่อนหรือหินอ่อนทองมัน9ชั้นครับผม
เขาไม่จ่ายไม่ต้องพูด ไม่ต้องรีวิวเขาไม่จ่าย
กระทะนี้แล้วก็เดี๋ยวถ้า คนติดตามมาสักล้านหนึ่งก็จะเอากระทะนี้นะครับ มาทดสอบในการกันกระสุนลูกซองนะครับผม ก็ดูกระสุนลูกซองจะใช้กระสุนแบบ อะไรหัวปลายนะครับ
Full package
แล้วก็จะตั้งไว้นะครับแล้วก็จะยิงกันเลยนะฮะ
มึง
มาเลือกยิงเลยเนาะ
อะไร มิกเซนไฟไหม้
ไม่จริงๆดูนี่ไม่จนดำปีเลย
สรุปไม่ให้กูมานั่งถ่ายคลิปให้เนี่ย ให้กูตัดต่อให้ด้วย ค่าจ้างกูอะ
ตัดออกตัดตรงเขาจ้าออกจะพูด
<laughs>
ชุกมุกจริงๆเชื่อกันไม่ใส่ที่มาถ่าย
ด่าตัวเองก็เป็นควายไปหลานใครว่าไอสัตว์เตะหัวทิ่มเลย ตัด
เดี๋ยวให้คนชิม นี่ครับผม
แล้วมึงใส่ถุงเข้าไปทำไม
ก็ ไปเลย อร่อย อร่อยครับอร่อย อร่อย
มึงไม่แกะกันเหรอ
คัดหยิบออกก่อน
เพื่ออะไรวะเนี่ย
ครับ
ไอ้สัส อ่ะครัวมึงเสร็จยังเนี่ย ครัวมึงอะเสร็จยัง
เสร็จแล้ว ปิดแก๊ส
เทน้ำทิ้ง แล้วเอามาม่าไปผัด
ตักก่อนดีตักใส่กระทะเลย ยังดู ฟับ ครับ ไม่ได้เลย
เอาที่มึงสบายใจไหมแก
เอาทำไมอ่ะ
เอาแล้วแต่เลยจะทำอะไรก็ทำ และ รายการมึงลงช่องกูเพื่ออะไรวะ เอาน้ำลายกระเด็นเลยสัส กูไม่ตัดให้ด้วย ช่องกูมึงก็เข้าใจ JSC Gamer ไม่ใช่ JSC ทำอาหาร
JSC ทำอาหาร เจ๊ไม่เกี่ยวเลย
อ่ะตาย
ก็พอเราแยกมาม่าใส่กับน้ำเสร็จแล้วแล้วก็อะไร วันนี้เป็นเมนูพื้นบ้าน
แค่นี้
น้ำทิ้งไป
ไม่ต้องผัดแล้วมั้งกินเลยมั้ง
ทิ้งไปเลยฮะ
ไม่ต้องผัดแล้วมั้งกินเลยมั้ง ต้องผัดได้เหรอ
ก็นั่นแหละนะใส่น้ำมันไหม ใส่กระเทียมทอดสักหน่อยก็ดี
น้ำมันที่มันมีให้เนี่ยน้ำมัน
ใส่กระเทียมทอดไหมกระเทียมทุบหัวมันทอด
เพื่อ
ที่จริงผัดใส่ไข่ดีกว่า วันนี้เอาลวกๆแล้วกัน
เอาที่มึงเลย เดี๋ยวแป๊บนึง วันนี้เราก็อยู่กับน้องเหมียว
เดี๋ยวถ่ายคลิปเกี่ยวกับอะไรนะ
ฮะถ่ายแมวไม่ใช่เหรอ
ถ่ายคน
เอาเหรอเอาเหมียวไม่เกี่ยวมึงไงออกไป ไล่เหมียวเฉยเหมียวบอกกูนอนอยู่ดีๆ
ขอเปลือกมันออกหน่อยเถอะแข็งเกิน
ทำอะไร
คลุกกระเทียม
เพื่อผัดมาม่าที่ไหนเขาใส่กระเทียมวะ
ผัดมาม่าที่เนี่ยแหละ
เอาที่มึงสบายใจอะ อะไรนะ อะไรนะ เอาตบกล้องเฉยไอ้สัตว์กวนตีนนะมึง เอาตายแล้วเอาแมวไปฝัง <laughs> เกี่ยวไม่เกี่ยวไอ้สัตว์เดี๋ยวดราม่าแมวอีก เอาอย่าขวางทางเลยเฮ้ยเดี๋ยวก็เหยียบซะหรอก ใส่น้ำมันด้วย
เนี่ยถ่ายดิโอ้ถ่ายกันท่าดิ
เตะแมวอีกไอ้สัส อย่าให้มันดราม่าช่องกูอีกชิบหาย
ตายดี
ไปดราม่าช่องมึงเลยคลิปนี้ลงช่องมึงซะเลยเดี๋ยว
ลงได้สองช่องอะไรแล้วมาแข่งกันว่าใครจะบินก่อนนะ
กูลงก่อนกูก็ได้ก่อนนะเว้ย
เต้เขาทำอะไรนะเต้เอาอะไรนะพี่เต้เขาทำอะไร
ยิงหมา ไอ้เหี้ยนี่เป็นอะไรกับตีนกูเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
เอ้าเป็นอะไรกับตีนกูเนี่ย อะไรมันเป็นอะไร
แล้วมันกระเด็น
เหงื่อกูร้อนแล้วเนี่ย
ทอดพอหอม
เหงื่อกูไหลพากๆเลยตอนนี้ ร้อนชิบหาย
ดูนะ
เออ
กล้องตามนะกล้องตามนั้นฟุบ ไปไหนอยู่นี่
อ้าวไอ้สัส
ทอดให้มันพอหอมนะครับผม
เหยียบแมวก็ได้ไอ้สัสขวางทางกูอีก
พอหอมนะ
เกิดเป็นแมวได้มันสบายจริงๆเลยนะมึงเนี่ย
ให้มันเหลือง เหลืองปุ๊บไม่มีอะไรทำใส่ก็ใส่ไปเลย
เออ ใส่เสื้อเกราะได้ไหม
นะ
ถ้ามึงจะกลัวขนาดนั้นใส่เสื้อเกราะได้ไหม
ใส่เกาะ 3ใส่กระเป๋า3 1 2 3อยู่นี่
ตลก
เอาแก๊สมาหน่อย
เดี๋ยวใส่จิ้งหรีดให้
ไอ้ทีเลย ตอนนี้ก็ใส่เลย มาม่าจะเป็นรสอะไรก็ได้นะใครชอบเผ็ดก็เอามาม่าต้มยำกุ้งมา
มาม่าเกาหลีผัดจะเป็นไงวะ
โอ้
น่าสนใจไหม
ต้องใจ
เรามาทำคอนเทนต์นี่ดีกว่านะมาม่าเกาหลีผัด
แล้วก็มาแข่งกันกิน
ไม่กินเนี่ยมึงกินคนเดียวแต่กูท้องเสีย
ให้กินเหรอ
เออ
อ่ะได้ถ้าได้เอาไปเซเว่นไปซื้อ
จัดไปเอาแบบเผ็ดๆที่สุดอะ
ใส่พริกผงเลยไปล่ะ น้ำมันก็
เออผัดกันเฮ้ย
ใส่ต่อเลยต่อเลย
สรุปใครทำอาหารมันสรุปตากล้องต้องมานั่งทำอาหาร
เขาก็มาช่วยไงตากล้องมาช่วยทำ
มึงให้ช่องกูมานั่งทำอาหารมันไม่ใช่มันไม่ใช่อันนี้
ต่อไปเปลี่ยนนะ JSC Gamer เป็น JSC คัดก่อน เป็นไงนะ เสร็จละ
ลูกมันกินได้ไหมเนี่ย
เสร็จละ กินได้
มันเป็นก้อนอย่างนี้วะ
มันพันกันไงมันไปทานกันไงครับผม
มันไม่พันกันหรอกมันมีน้ำมันอ่ะ
หนึ่งสองเฮ้ยจุ๊บ
อย่าเลยเดี๋ยวไม่ได้กินใส่จานนะ
วันนี้ก็ลวกๆจัดจานเสร็จแล้วก็กิน
ให้กูชิมเลยนะ
หยุดเลยหยุดก่อน
เราก็มีเหมือนกัน
ประสบปัญหาลืมใส่ไข่ แก้มือแก้มือ
พอเหอะไอ้มิกพอเหอะมึงอย่าเล่นเลย
เออ
พอเหอะ
กินอยากใส่ไข่ ก่อน
ไอ้มีใครกินแล้วเละทั้งตัว
เนี่ย มันคงกินมันละ
<laughs>
ไม่ต้องเลยหนูกินคนเดียว อยากไปลองขอกินนะ
ไม่ของตัวเองไม่อร่อยอะมันรวมของคนอื่นไหนดูดิ
เดี๋ยวมาลองขอกิน
เนียน เนียนเลย
คลิปนี้ลบตัดไปลบทิ้งไปเดี๋ยวทำคลิปใหม่ทำครัวใหม่กันวันนี้ต้องได้คลิปนึงอ่ะตอนเย็นอ่ะ
ปิดคลิปอ่ะ ปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อน
ไม่กด
ไปปิดคลิปเรียบเวดีกูด เออดีดีไป